ไลเนอร์อาร์เมส อย่าบอกนะว่า ไม่ได้มีแค่มัชเบอร์เนตนะแต่เทพทะนี่ก็ด้วยเหรอ ใครกันแน่นะที่จะแข็งแกร่งกว่ากันนะ หาที่สั้น ซาม หาที่สั้น ว่าซาว หาวิ่งซาม มันจะตอบสนองตอนนายร่ายเวทและระเบิดออกนะ หมอนั่นน่ะเป็นเด็กอวดดี หมอนั่นเคยบอกกับฉันไว้ว่า จะเปลี่ยนสามัญสำนึกของโลกใบนี้ การจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เนี่ย ฉันก็แค่อยากจะเห็นกับตาตัวเอง เรานี่ช่างโชคดีจริงๆ ถึงจะเป็นปานสามเส้นก็ตามแต่ถ้าไม่ร่ายเวทก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี ประมาณแกคือมาสเมอร์เนตที่ใช้พลังเวทไม่ได้ที่ใช้พลังเวทไม่ได้ก็หมดสิทธิการมนุษย์ไปแล้ว แต่ว่า มัสเมอร์เนตต่างจากคนอื่นๆ ใครเขาสนใจเรื่องนั้นกันเล่า สาวออเคสตรา ลูกคาดล่ะ ฮะ เซอร์มอน อาลิส ซอสแคนงั้นเหรอ รุกคาดแม็กปาติสัน สองที่